มานั่งเก็บผักค่ะทุกคน เก็บผัก ผักที่ปลูกได้ไม่นาน เห็นไหม เขาเอาดอกออกดอกให้กินแล้วได้แล้ว ก็จะเก็บใบเขาออกด้วย ว้า อันนี้ไม่ได้รดน้ำ ดอกเขามีตั้งหลายดอกค่ะทุกคน ดอกก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเด็ดใบเขา เพื่อให้เขาแตกกอเยอะๆ หลายต้นก็หลายดอก ตั้งหลายดอกแล้วเนี่ย เก็บใบเขาออกหน่อย เขาจะได้แตกกอ ใบเขาก็ไปผัดใส่ไข่ได้ แต่ป้าเด้งจะไปผัดหมี่ เพราะ ผักตั้งฉ่ายป้าเดียง มันยังไม่งาม เลยจะใช้ใบหอมไปผัดหมี่ เอาไปใส่ผัดหมี่ ใบหอมก็ใช้ได้เหมือนกัน ตั้งฉ่ายก็ยัง เพิ่งปลูก ก็ปลูกพร้อมกัน แต่เขา โตช้ากว่า หอม หอมเขางามเร็ว ดูใบหักหมด ต้องพ่นน้ำก่ โอ้ยใบหักหมดเลย ไหนนักหนา ไม่มีความปราณีเลยเนาะ